สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเกรดแรมนะครับผมก่อนที่เราจะอัปเกรดแรมนะครับเราต้องรู้ซะก่อนว่า bus เราเท่าไหร่แล้วก็ ดี ดี อาร์ เราอะไรนะครับผม มาแล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับผมผมจะแนะนำให้โหลดโปรแกรมนี้มาครับ ให้ ซี พี ยู Z นะครับผมโหลดใน Google นะครับผม สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับแล้วก็เราเข้ามาดูตรงนี้ครับ เอส พี ดี นะครับผมกดเข้าไปนะครับตอนนี้ผมใช้ตอนนี้ผมใช้ปัจจุบันก็คือ หนึ่ง หนึ่งสล็อตนะครับผมก็คือ ตัวนี้ครับ ทั้งหมดมันจะใส่ได้สองสล็อตนะครับผม สล็อตแรกของผมจะอยู่ที่ แปดจิกนะครับผมแล้วก็ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับผมแล้วก็บัสอยู่ที่ สองพันสี่ นะครับผม แล้วก็เป็นของค่ายอันนี้นะครับ เอส เค นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าจะซื้อให้แนะนำนะครับผมซื้อให้ตรงรุ่นนะครับผม มันมันมันเป็นของอะไรของค่ายอะไรแล้วก็เป็นของ ดี ดี อาร์ อะไรแล้วก็บัตรเท่าไหร่นะครับซื้อให้ตรงนะครับผม แล้วก็มาดูเลยครับว่าใส่แล้วจะขึ้นหรือไม่ครับ อันนี้มีอยู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูถ้าใส่เสร็จแล้วมันจะขึ้นตรงนี้เลยครับ ของผมจะเป็นรุ่น Acer Nitro ห้า ปี สองพันสิบแปด นะครับผมเดี๋ยวมาลองอัปเกรดแรมกันเลยครับที่ผมซื้อมาก็จะเป็นแรมแปดจิกนะครับผม ถ้าเป็น Acer Nitro ห้า มันจะแค่แกะตรงนี้นะครับผมแค่ที่นี้ที่เดียวครับถ้าอัปเกรดแรมเฉยๆนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับอัปเกรดแรม เดี๋ยวมาลองใส่กันเลยนะครับผม แนะนำนะครับผมถ้าจะซื้อขอซื้อให้ตรงรุ่นนะครับผม ก็คือถ้าเป็นบัตรอะไรหรือแบบเป็นของไอ้ ค่ายไหนแล้วก็ ดี ดี อาร์ เท่าไหร่นะครับซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาเช็คกันเลยครับว่า เมื่อกี้ผมใส่แรมเข้าไปจะเข้าไหมครับ เหมือนเดิมครับ เข้า อ่า Z เอ้ยเข้าอะไรครับ เหมือนเดิมนะครับ เข้า ซี พี ยู Z นะครับผม เรียบร้อยครับผม เข้าครับผม สล็อตที่สองครับ นี่ครับ แปดจิกครับผม ดี ดี โฟร์ ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สองพัน นะครับผม